มีคนป๊อกโกแลต เพลียค่ะวันนี้พี่ซันวิ่งงานหลายอย่างไอ้ฟ้าพี่ฟ้า
นี้ได้ฟังเพลงที่ชื่อ At the End of the Day จาก Emi Fujita
พี่ซันคอพับ
เพลง Today ของ John Denver
เต้ยก็คอพับ แต่ว่าพี่สันติคอพับไม่ได้
อยากจะฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษ
ไม่งั้นเราจะไม่ถึง Love that D love you too guys. ดูแสงดิ แสงสวยมาก ได้ดูพระอาทิตย์ กำลังตกดิน มัน เริ่มมืดขึ้นมืดขึ้น
ที่โน่นอากาศกำลังดี 21 องศา ฟังเพลงจิบกาแฟ
เราจะขโมยโทรศัพท์ใครมาเปิดแฟลชดี จะเอาโทรศัพท์ของ พี่เต้ยหรือพี่ซันดี
วันนี้เริ่ม
พี่เต้ย ยืมโทรศัพท์เปิดแฟลชหน่อย
ในคืนนี้อาจจะเย็นลงก็ได้
เปิดแฟลช กำลังฝันเหรอ หน้าเราฟินมากเลยนะเมื่อกี้
อากาศเปลี่ยนแปลง
ได้ละ
จะไม่สบาย
เอาละ
ช่วงนี้อากาศก็แข็งแรงนะครับ
ไปไหนกำลังจะไปงานมิสแกรนด์หัวเหยยังไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย เสร็จจาก fitting ซีรีส์เสร็จก็ออกมาเลยนะคะ วันนี้อาจจะเห็นพี่ฟ้าในสภาพที่อาจจะไม่ได้เป็น นางงามจ๋า 100% เท่าไหร่เพราะว่าไม่มีเวลาเตรียมตัวออกงานเย็นนี้เลยเพราะเราถ่ายแต่งหน้าเติมเอง รีบเติม ได้เท่านี้นะคะ แล้วก็ กำลังจะไปที่งาน Miss Grand เลยนะ
ช่วยบรรเทาอาการไอช่วยขับเสมหะ
ตูนพัทลุง
มิสแกรนด์สตูลและพัทลุงนั่นเองนะจ๊ะ
ชนะทั้งสามจังหวัด
สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปครับ
สวยมากขอบคุณนะคะ หล่อมากขอบคุณค่ะ
ที่มีสมาคมรักษาโรคได้มากมาย
ข้างหลังแย่งซีนเวอร์
นำมาผสมผสาน
ยังไม่ได้เปลี่ยนชุด อันนี้เป็นชุดปกติที่ใส่มาตอนแรก โอ้ย แสงสวยมาก
ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามผ่านทางไลน์ของมาสลัดได้นะครับ
แสงพระอาทิตย์ดีมาก มันแบบส้มๆมาทุกคน
เครื่องหมายสายแล้วก็ตามด้วย
โคตรดีเลย
LAB ครับ
รถติดนิดหน่อยนะคะ ใครที่อยู่ที่งานแล้วเนาะ ถ้าเขาไลฟ์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สตูลนี่น่าเป็นเตยนะ ถ้าพี่ฟ้าจำไม่ผิดตูนนะเตยเนาะ เตย
พอดีเลยครับ
So handsome
นึกถึงเวอร์ชันของ
ขนตายาวขนาดนี้บอก so handsome
ร้องสองภาษา
Thank you.
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เปิดงาน
ชาลอตยังถ่ายอยู่เนาะชาลอตไม่ได้มาด้วย อันนี้จะเป็น
แฟนจะงอน
พี่ฟ้ากับ MGI นะคะ ซึ่ง MGI ตอนนี้ก็จะเหลือ
ว่าเป็นแฟนของแพทริกโซ
Queen Isabella นะคะ แล้วก็
ไม่ได้เป็นแฟนเหนียวแน่น
พิชชี่
ก็ได้
พี่ฟ้า แอนดิน่า แล้วก็โรเบต้า
เจอกัน
ซึ่งโรเบต้าพรุ่งนี้ไปส่งน้องกันเยอะๆนะ น้องกลับพรุ่งนี้แล้วนะคะ ไปส่งน้องกันเยอะๆนะ ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ
อัลบั้มหลังสุดของแพทริกโซโบเน่ก็เป็นอัลบั้มเพลงคริสต์มาส
Miss Grand Philippines กลับพรุ่งนี้แล้ว
เราจะฟังเพลงนี้ครับเพลงที่ แพทริกโซโบเน่ร้องสองภาษา
หาหมอนะพี่ซัน ตื่นแล้วอะ
แล้วก็ภาษาอังกฤษ
Miss Grand สตูลพังงาพัทลุงโอ้3 จังหวัดเลยเหรอ
อย่ามาแกล้งฉันนะ
Navidad หรือ White Christmas ครับ
เลิศนะ ต้องขออภัยถ้าช่วงนี้จำชื่อผิดจำชื่อถูก หรืออาจจะไม่รู้ว่าตรงไหนเพราะว่าพูดตรงๆว่า มันแน่นจริงๆ งานมันแน่นจริงๆที่อาจจะจำผิดจำถูก ที่ไลฟ์ไปด้วยแล้วก็มองทางไปด้วย เพราะว่า จะอ้วก เซฟพี่ชันด่วน 5:30แล้วทำอะไรกันอยู่อะคะ กลับบ้านแล้วดีเป็นเวลาเลิกงานแล้ว
ทำให้คุณ
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยกันนะคะ ส่วนใครที่กำลังทำงานอยู่ก็
ได้หลับเหรอคะ
สู้ๆนะคะ
หลับสิ หลับทำไมเอ่ย เหนื่อยเหรอ
เหนื่อย พี่เต้ยบอก
เหนื่อยทำไมเอ่ย
เหนื่อยงานเหรอ เปล่าเหนื่อยกับมึงอะ
ลูกฉันตุยเลย
ง่วง พรุ่งนี้เราเริ่มถ่ายซีรีส์กันตั้งตี 5 โอ้ my god ไหนใครอยากจะดูซีรีส์แล้วบ้าง เริ่มถ่าย ตี 5พรุ่งนี้จะเป็นการถ่ายซีรีส์ตั้งแต่เช้าจนมืด มืดเลย ทำโอทีอยู่ค่ะ ขยันจัง อยากมีแฟนขยันขยันแบบนี้บ้างจัง มีฉาก love scene ไหมรอดูค่ะ รอดูนะ คุณกิ๊กสวัสดีค่ะ บ้านมหาเฮง มาวิ่งออกกำลังกายครับ ดีมาก วิ่งด้วยสิ นี่ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลย ออกวิ่งไม่ได้
ตลิ่งดำคือตรงไหนอะพี่เต้ย
ทำงานอยู่เกาหลีอันยองอาเซโย
ตลิ่งดำมันคือตรงไหนนะ
ตลิ่งดำอะไร
ชอบแสงตอนนี้มากเลยอะ
เนี่ยที่เราไป
ตลิ่งชันไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ที่นี่ใช่ปะ
นี่ไง ตรงนี้ซ้ายมือ
อ้าว พี่ฟ้าถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันฮะ
นี่
ถึงแล้ว